ก็วันนี้ก็วันตรุษจีนนะฮะก็หลายคนก็ได้ไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่จีนนี่นะครับ มีเขาเรียกว่าคหบดีหรือว่าคนที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยเขาก็ มีการแจกอั่งเปานะฮะให้กับผู้ยากไร้คนที่ด้อยโอกาสกว่าหลายพื้นที่ฮะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการแสดงน้ำใจในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับบางจังหวัดเนี่ยทุกปีเนี่ยต้องมีการแจกอั่งเปา ผมเริ่มที่ อุทัยธานีก่อนอันนี้ก็เป็นผู้ประกอบการนะฮะเขาก็บอกว่า ให้รับประทานข้าวต้มฟรีแถมอั่งเปาติดมือไปด้วยนะครับ
อืม
ที่บริเวณ ทางแยกเข้าศาลเจ้าแม่ขาวทองอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีคนในชุมชนรวมกลุ่มในชื่อลูกแม่ขาวทองนำโดยประธานมูลนิธิเนี่ยชื่อว่าประธานโจ๊กนะฮะแล้วก็มีผู้ใจบุญ ต่างร่วมใจกันเปิดร้านข้าวต้มแจกจ่ายให้กับบรรดาชาวบ้านได้กินกันอย่างเต็มที่นะฮะไม่อิ่มก็มาเติมได้อีกนะครับซึ่งร้านข้าวต้มแจกฟรีจัดขึ้นเป็นเวลา 5 วันระหว่าง 27 ถึง 31 มกราคมในช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยทุกวันจะมีเมนูไม่ซ้ำกันวันแรกมีเมนูข้าวต้มกุ้ยใบเตยต้มซุปเปอร์ตีนไก่ผัดขนงน้ำมันหอยผัดคะน้าน้ำมันหอยนะฮะโอ้สารพัดเลยฮะเอามากินกับข้าวต้มนี่นะคือพูดไปเนี่ยพูดไม่หมดฮะ
ค่ะ
รายการเมนูเยอะนะครับขณะเดียวกันทางคณะกรรมการมูลนิธิแม่ขาวทองและศาลเจ้าพ่อเสือแจกอั่งเปา นี่ฮะบางคนก็ได้อั่งเปาเนี่ยโอ้โหซองละ 2,000 ก็มีนะบางคนก็ได้ซองละ500 บาทนะฮะบางคนก็ได้ซองละ 1,500 บาทนี่นะฮะแจกอั่งเปานะครับ ขณะเดียวกันครับ อีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเสี่ยปรีชาเนี่ยทุกปีเนี่ยต้องมีแจกนะฮะเวลาตรุษจีนนี่หลายคนก็ต้องไปที่บ้านของเสี่ยปรีชา
ครับ อืม
เราก็นำเสนอข่าวทุกปีเลยนะ
ครับ
อย่างปีนี้ครับนายปรีชาชัยรัตน์และ นางสันนราชัยรัตน์คหบดีเมืองอุดรธานีเจ้าของกิจการโรงน้ำตาลเริ่มอุดมโรงแรมบ้านเชียงตลาดปรีชาเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะฮะได้เปิดบ้านชื่อว่าบ้านสำลีเงินเลขที่559ถนนนิตโยตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีเพื่อให้ประชาชนมารับอั่งเปานะครับ
อืม
นี่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไปเนี่ยมากกว่า 5,000 คนนะครับ
โอ้โฮ
โดยเสี่ยปรีชาได้แจกอั่งเปาให้กับกลุ่มผู้พิการกลุ่มคนชราผู้หญิงและเด็กก่อนนะเขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบางก่อนจากนั้นก็เป็นกลุ่มบุคคลธรรมดา <laughs> นี่อันนี้แจกเหมือนเงินหมื่นดิจิตอล <laughs> ของรัฐบาลเลยนะ
กลุ่มเปราะบาง
เออ
เขาแจกกลุ่มเปราะบางก่อนนะฮะ ส่วนกลุ่มปกติทั่วไปก็เดี๋ยวลำดับต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะเสี่ยปรีชาก็แจกกลุ่มเปราะบางก่อนนะครับ คนที่ได้รับซองสีแดงเนี่ยเดินออกจากบ้านเสี่ยปรีชาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม นี่นะฮะ
เออ
โดยปีนี้เตรียมอั่งเปาเอาไว้ 10,000 ซองหรือเป็นเงินเนี่ย2 ล้านบาท ใส่ซองละ200 บาทนะ นี่เสี่ยปรีชาบอกว่าเนี่ยตั้งใจทำแบบนี้มาทุกปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปถึงเมื่อไหร่นะฮะคือทำจนหมดอายุขัยอายุขัยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะวันไหนที่ยังแข็งแรงมีพลังเราก็สามารถแบ่งปันความสุขกันได้ นี่นะฮะปีละ2 ล้านบางปีนี่เคยรายงานข่าวบอก5 ล้านก็มี
ครับเหรอฮะ
5 ล้านก็มีบางทีแบบ
โอ้โห
เหมือน เงินหมดแล้วแต่คนยังรออยู่เสี่ยก็เลยเพิ่มวงเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เสียหลงน้ำตาลน่ะแค่นี้มันสิว
นี่นะฮะ ก็ ชาวบ้านเขารับไปซองละ200นี่เขาก็ต่อยอด
ครับ
ก็ไปซื้อข้าวสารซื้อปลากระป๋องซื้อไข่ไก่
อืม
ก็ได้เยอะอยู่นะ ข้าวสารก็พอได้กินอ่ะสัก5 โลอย่างเงี้ยนะ
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
เอาไปที่เต็นท์รถมือสองอยู่ที่ เต็นท์รถท็อปรถสวยสาขาที่2ริมถนน304ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีประชาชนหลายร้อยคนทุกเพศทุกวัยผู้เฒ่าผู้แก่หอบลูกเด็กเล็กแดงมายืนรอคิวรับบัตรคิวเขาบอกว่ามารับทำไมฮะ อ้าวมารู้ว่าที่นี่เขาจะมีการแจกข้าวสารนะฮะ โดยผู้บริหารเต็นท์รถเนี่ยนะนายณัฐพงษ์ใช้เทียมวงอายุ57ได้ทำการเนี่ยเมื่อวานเขาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริษัทแล้วก็มีการจัดเชิดสิงโตแล้วก็แจกอั่งเปาให้กับพนักงาน และได้มีการแจกข้าวสารถุงละ5 กิโลกรัมนะฮะทั้งหมด 1,000 ถุงให้กับชาวบ้านที่มาต่อคิวครับ เขาบอกว่าทำเป็นครั้งที่7แล้วนะครับนี่ชาวบ้านมารอรับข้าวสารนะฮะ
อืม
นี่นะครับ
ครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองหน้าร้านเจ๊แตนระยองศูนย์การค้าตลาดสตาร์นี่ชาวบ้านนับพันคนมายืนรอคิวรับนะฮะข้าวสารไข่ไก่อย่างละ 1,000 ชุดโอ้โหเนี่ยฮะ เจ๊แตนนะอายุ78นะฮะ
โอ้โฮ นี่เหรอคะ เมื่อสักครู่นี้เหรอ
นี่ ใช่ใช่
ยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่เลย
ครับนี่นะครับบอกว่าเนี่ยแจกเป็นประจำช่วยชาวบ้านช่วยสังคมปีนี้ 1,000 ชุด
โอ้โฮ นี่ 78
ได้ทั้งข้าวสารและไข่ไก่เนี่ยนะฮะ ข้าวก็ไปหุงกินแล้วก็ไข่ก็มาทอดกิน
อ๋อ
พอดีเลยเนี่ยครบเลยนะนี่
มีข้าวมีกับข้าวเรียบร้อย
เจ๊แตนครับเป็นร้านของฝากชื่อดังที่จังหวัดระยองนะฮะบอกว่า
อืม
โอ้โฮ
เนี่ย เขาเรียกว่าร้านดังเปิดมานานหลายสิบปี
ค่ะ ทำไฮไลต์ผม้สีทองสีแดงด้วย
โอ
นี่ฮะ
ครับ
อุ๊ย นี่ๆเอากลับบ้าน
เขาเรียกว่าอั่งเปาที่ทรงคุณค่าก็คือของกินนี่แหละนะมีประโยชน์
อืม ครับ
ให้ท้องได้หายหิว
ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับนี่ไม่น้อยหน้านะฮะ เจ้าของกิจการค้าข้าวชื่อว่าหจก.ธนวัฒน์ค้าข้าวอยู่ย่านถนนรัฐการนะฮะที่หาดใหญ่นี่เปิดโกดังฮะขายข้าวก็ต้องแจกข้าวด้วยครับ
อืม
นี่แจกข้าวสารหอมมะลิ ข้าวดีๆเลยนะฮะให้กับชาวบ้าน ถุงละ5กิโลกรัมทั้งหมด900ถุงเป็นอั่งเปามอบให้กับชาวบ้านนำข้าวสารไปหุงกินและไม่ได้แจกครั้งแรกเพราะแจกมาต่อเนื่องกัน27 ปีแล้ว
อื้อฮือ
นะครับ นี่นะฮะบอกถึงที่มาในการแจกข้าวสารในวันตรุษจีนเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทย
อืม
เท่าแก่เนี่ยชื่อนายฮันยันเชนอายุ58ปีนะฮะ บอกว่าเนี่ย ถึงแม้ปีนี้ราคาข้าวจะแพงขึ้นมาเกือบเท่าตัวแต่ก็ยังแจก แล้วก็แจกมากกว่าปีก่อนด้วยปีก่อนแจก800ถุงปีนี้แจก900ถุง ชาวบ้านก็ไปรับข้าวสารกินกันนะฮะ
ครับ
อืม
อั่งเปาตรุษจีน
ค่ะ
เราก็เชื่อกันนะยิ่งแจกยิ่งจะได้นะครับยิ่งให้ยิ่งจะได้รับ
ครับ ครับ
เยอะกว่าเก่าว่าอย่างนั้น ก็ สถานที่นะ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัด นะฮะ99 หมู่ที่ 2 ถนนเลียบคลองเปรมประชากรบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี 12,000 นะครับส่งมาเลยฮะ
ส่งอะไร
อั่งเปาฮะ
โอ้โห ผมก็นึกว่าพี่แป๊ะจะประกาศให้คนมารับอั่งเปาพี่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขามากัน
ก็ส่งมาอั่งเปาไง
โอ้โห
เสียปรีชาอย่างนี้ใช่ไหม
เสียแป๊ะยังจะมาขออั่งเปาอีกเหรอ
ไม่ใช่มันก็คือไม่ได้ขอแบบนั้นคือมันเป็นฤดูกาลของปีใหม่ของจีนเขา
อ๋อ
คือคนที่เขาให้เนี่ยนะครับคือการให้เขาบอกว่าให้ในช่วงเวลานี้เขาจะได้รับมากเป็นเท่าทวีคูณใช่
ยิ่งเฮงเหรอ เฮงเฮงรวยรวย
ถูกต้องเลย
คนรับก็บางทีก็เอารับเหมือนเป็นเงินขวัญถุง
ใช่ใช่ใช่คนได้ก็จะได้เยอะมากขึ้นว่าอย่างนั้น
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกด์ค่ะพี่แป๊ะ
<laughs> เออ
อวยพรแล้วค่ะ
ไอ้พูดมานี่แบบเข้าทางพอดีนะ
เข้าตัวเลย
ซินนี้ตัวทางตัวทางนะคะ
มันมี
ซินเหนียงไขว้เลอค่ะป๋า
<laughs> อยู่ข้างนอกไผ่ ซองแดงๆอยู่ข้างนอกในกระเป๋าสีขาวอ่ะ
อุ๊ย มีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูข่าวด้วยก่อน
ครับ
นอกจากจะให้คนกินแล้ว นะครับเนี่ยสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยนะครับเขายังจะให้อั่งเปาสัตว์ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ขนมเข่งเนี่ยก็ยังให้สัตว์กินด้วยนะ เนี่ยสัตว์กินขนมเข่งได้ว่าอย่างนั้นเอาดูนะครับ เมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมนี่นะฮะต้อนรับเทศกาลตรุษจีน มีการสร้างสีสันบรรยากาศด้วยกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมของสัตว์สร้างความแปลกใหม่ให้สัตว์ได้คลายเครียด จัดทำขนมเข่งเดี๋ยวให้กับสัตว์กิน แล้วก็แจกอั่งเปาให้กับสัตว์ด้วยนี่นะครับขนมเข่งเนี่ยทำจากอะไรฮะจากผักและก็ผลไม้มีอะไรบ้างมีฟักทองกล้วยน้ำว้า ซึ่งก็เป็นความหมายสิริมงคลทั้งนั้นเลยนะครับชีวิตจะหวานชื่นราบรื่นตลอดว่าอย่างนั้นเถอะอั่งเปาอาหารสัตว์ก็เอาไปแขวนไว้ในสวนสัตว์นะในซองเนี่ยนะฮะอั่งเปาก็จะมีผลไม้ประจำพื้นถิ่น รู้จักหมากเค็งไหมคุณบรรจงคุณหยก
คะ
หมากเค็งหมากเค็งหมากเค็งนี่แหละ
ไม่รู้จักฮะ
หรือลูกหยีเนี่ยลูกหยีป่าเนี่ย
โอ้ลูกหยี
อ๋อถ้าลูกหยีอะรู้จัก
ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่ลิงชิมแปนซีเนี่ยชื่นชอบมาก
อืม
เออแชมเปญซีกินลูกหยีเหรอ
ชอบมากเลยเนี่ยชอบมากเลย
ครับ
เห็นไม่ได้นี่มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วลิงชิมแปนซีนะครับรู้เลยว่าได้กินหมากเค็งแน่ๆเลยที่นี่ก็จะมีลิงชิมแปนซีนี่2ตัว ชื่อเป๊ปซี่และก็ลูฟี่ นี่แล้วก็มีอุลังอุตังตัวหนึ่งชื่อแจ็คกี้นี่นะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยคนดูก็แหมนะ ชิมแปนซีกับอุรังอุตังเนี่ยก็ดูคล้ายๆกันดูสิดูสิอากาศเย็นๆนี่อุรังอุตังฮะ
อืม
นี่เขาเรียกว่ากินในซองนั่นแหละซองอั่งเปานั่นแหละนะครับซึ่งก็จะมีหมักเค็งเนี่ยแหมของชอบมากเลยแล้วยังมีช้างไทยด้วย2เชือก มีพังปุ๊กกับพังจิ๋ม <laughs> นี่นะครับอยู่ที่สวนสัตว์เมืองขอนแก่นนี่แหละ
ครับ
นะครับเขาก็ให้กินอาหารเลยเทศกาลตรุษจีน
เออ
นี่เด็กๆหนูๆก็ไปดูกัน นี่กิน นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรคะ
อะไรอ่ะผักหรืออะไร อันนี้ขนมเข่งขนมเข่งทำมาจากผักทำมาจากผัก
อ๋อ
อ๋อ
ฟักทองผสมกันไป
ครับครับ
นี่เอากินนี่ช้าง
ขนมเข่งจากผักก็มี
อืม
มีพังจิ๋มกับพังปุ๊กนี่นะครับ
โอ้โอ้โอ้เหนียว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 
นี่กิน
โอ้ทั้งชิ้นเลย
ทั้งชิ้นเลยใส่เข้าไปกล้วมกล้วมเลย
โอ้โห
ครับ
นะครับอ้าวก็เชิญชวนกันไปเที่ยวนะฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีนไม่ได้เที่ยวเฉพาะเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นเทศกาลแบบไทยก็ไปเที่ยวได้ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางของจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะเขาก็เรียกว่าตรุษจีนก็คือปีใหม่จีนนะก็เหมือนกับที่เราส่งความสุขกันช่วงปีใหม่นะคะนี่ก็เป็นการส่งความสุขจะเป็นอั่งเปาเป็นเงินเป็นทองเป็นผลไม้เป็นผักก็แล้วแต่มันคือการส่งความสุขนั่นเองนะคะ
ครับ